อ่ะ นมไหม <laughs> ไอการต้องยิ้มให้ด้วยนะเออเกอะกินนมเนี่ย กินนมนะคุณโยมนะ กินนมแซ่บๆ เออ ขนเขาสวยคุณโยมขนเขาจะ นุ่มมาก นะ ก็จ่อ ยังไงลูกไปไหนมานะอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยเหมือนกับไปโดนเขาทำร้ายมาโยมเมื่อวานเนี่ยไม่เห็นไม่อยู่วัดทั้งวันเลยนั้นไม่มาที่วัดแสดงว่าไปที่ไหนมาแล้วก็อาจจะโดนเขา ไล่ตีหรืออะไรมาพอกลับมาก็เลยรู้สึกเหมือนกลัวกลัวเหมือนระแวงแล้วก็ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่คุณโยม กิน นมโยม ไม่อ้วนได้ไงเนาะ อืม <laughs> จอยจ๋อ <laughs> เห็นเนนนะคุณโยมเห็นเนนเห็นเนนนี่แยกเขี้ยวไว้รอเลยอะ พร้อมที่จะจะสวบนะ อ๋อ ในต้นไม่ซื่อมาล่ะฮะ <laughs> อันต้น จอเห็นจอยิ้มให้อย่างเดียวเลย เป็นไงลูก หรือไม่ค่อยสบาย นะอาการไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณโยมนะ ต้นอย่ามาอยู่ใกล้นะต้นนะอันตรายหรอก เพราะวิ่งเร็วมากนะจอให้นกอ้วนๆนี่วิ่งเร็วโยม วิ่งกัดเนี่ยวิ่งไล่กัดเนี่ย แมว แมว นะกิน นมอร่อยอร่อย ตะกึ <laughs> ตะกึโดนจับสบงโยม โดนกัดสบง จอกิน เป็นไงลูก อร่อยไหม มันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ นะวันนี้อาการไม่ค่อยดีตอนเช้าโยม หลังจากที่หายไปจากวัดหนึ่งวันเต็มๆโยม หนึ่งวันเต็มๆเพิ่งมา เพราะฉะนั้นมาแล้วก็ อารมณ์หรือว่าต่างๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กินนม แซ่บๆ มันหกนะลูก ยกกินดีๆยกกินดีๆสิ <laughs> ติดจมูกด้วย
เฮ้ย จำลูกพี่ได้หรือเปล่าจ๋อเออ จำลูกพี่ได้ไหม
<laughs> จำรอยแผลเก่า
เออ
<laughs> เอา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 แล้วก็นอนกินนี่คุณโยม
นี่จ๋อมัน อะไรที่นี่ติดสัตว์นะ ติดตัวแม่
นมหกหมดแล้วเนี่ย จอยจ๋อ นมหกหมดแล้วเอาเอา อ่ะกินไหมล่ะลูก ไปแล้วโยมนะ ไปละ เหมือนสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะนั่ง มานั่งเฉยๆนะนั่งทำนั่งหงอยๆดูโยมดูหน้าหงอยดูเออ โดนใครทำร้ายมาเปล่าอ่ะ หรือเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว อยากมีสาวกอด
เออ มันเริ่มติดสัตว์แล้วเนี่ย ไปต้อนนอกนี่ไปต้อนติดสัตว์ก็
นี่เลย
ถ้าติดสัตว์มันเกี่ยวลมรุนรุนรุนแรงเนี่ยมาพูดเนี่ย ถ้าติดสัตว์เนี่ยมันจะ
มองหาแมลงนะ ว่าจ๋อ
เอ้ย พี่จ๋อ
กินก็ติดปากนะ นมยังติดปากอยู่เลย
ไปเที่ยวได้มาลูกเมื่อวานทั้งวันจ๋อ ไปเที่ยวได้มา ฮะ ไปไปจีบสาวหรือเปล่าจะออกพรรษาแล้วเนี่ยออกพรรษาแล้วเนี่ย น่าจะไปจีบสาวเนาะ
นั่งเท่ๆนั่งเท่ๆ
หนาวแล้วเนี่ย ไปทั้งวันเลย
ขึ้นอะไรของมันบ้างวันนี้มัน
เออไปวันทั้งวัน
หรือว่าตีมันในวันนี้
วันนี้กลับมาลมไม่ค่อยดีวันนี้ไปเจอสาวสักคนมันบอกจ๋อบอกว่างี้
นั่ง นิ่งๆเงียบๆ
แล้วเนี่ยโยม กับไอ้ กล้วย กินแล้วลำไยนม ก็มาได้โยมไปทั้งไปวันทั้งวัน
อะไรติดขดมาแล้ว
กลับมาเช้านี้ โยมหลายคนเป็นห่วงเจ้าจ๋อมาแล้วโยม วันนี้นี่มาแล้วเช้านี้มาแล้ววันนี้ย้ายอยู่วัดทั้งวันวันนี้โยม
หน้ามุด เอาเอา
เนี่ย
อืม <laughs>
นี่วัดทั้งวันจ๋อบอกอยู่วัดทั้งวันวันนี้วันเมื่อย
จะเอาไงชีวิตดีไม่รู้
เที่ยวไกลเกิน แต่จ๋อเที่ยวไกลวันเลยเมื่อยมันจะขอพักอยู่วัดทั้งวัน มันบอกไป นอนวัดหาจีบสาวนะจ๋อเออ จ๋อหนันลายจริงๆเว้ย จ๋อเรา ไงลูก เดี๋ยวเนี่ยมันหนาวเลยเอาขึ้นตัวก่อนเอาไปนะยังยังยังเอาเอา
อะไร อ๋อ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 ไปแล้วเออเออยะยะ
แล้วแล้วแล้วเออไปลูก
อ๋อขึ้นข้างบน
ไปแล้วเออนั่งข้างบนเท่ๆแล้ว
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
เท่แล้วเท่แล้ว
เออเออนั่นนั่นแหละถ่ายไม่ชัดหน่อย
นั่งเท่แล้วอ่าอยู่ข้างบนแล้ว ดูดูลูกกอยังไม่สุกจ๋อลูกกอยังไม่สุกลูก
ทำอะไรเอา
อืม
พวกกลัวเราเวงเราเวงไงไม่รู้มัน
อืม เหมือนกับระแวงจริงแหละ ไม่ค่อย อยู่เป็นสุขอะไร เหมือนผวาผวา ฮะ
คนที่คนคนมัน
ไงลูก เป็นอะไร
ไปวานนี่ไง
ผมว่า
มาอยู่วัดแค่วันเดียว
ดูความมัวนู่นดูความมัวนู่นนู่นนู่น
นะกลับมารู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ความมัว
จอยจ๋อ